สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ แม่ๆมีท่านใดเห็นลูกนางไหมคะ โอ้หนูนอนหลับหนูนอนหลับ ให้พ่อจ๋าสระผมให้ก่อนค่ะ ผมมีประมาณสามสิบเส้นค่ะ แต่ต้องสระทุกวันจ้า <laughs> น้ำจากขาวใสสะอาดลูกนางลงไปก็เปลี่ยนสีเป็นโกโก้ครันช์ทันทีเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ สาเหตุเกิดจากอะไรไม่อาจทราบได้นะคะ เพราะว่าน้องนางก็อาบน้ำขัดสีฉวีวรรณตลอดเวลานะคะ ทาแป้งประมาณสามสิบกระปุกต่อชั่วโมงค่ะ <laughs> เออดูค่ะ ดูความตุ้มปุ๊ก จะไปไหนลูก ไปหาตาเหรอคะ ตายังกินอยู่เลย นู่นค่ะ คุณตาเขากิน เอ่อ กินอ้อยอยู่นะคะ ลูกนางอยากไปเล่นกับตาแล้ว เอ้า <laughs> ทำไมลื่นลงคืนล่ะนั้น <laughs> นี่อาบน้ำก่อนกลับบ้านค่ะ ลงพี่ถังก่อนกลับบ้านนะคะ หนูเปลี่ยนน้ำให้ลูกทุกวันนะคะ แม่ๆ แต่ลูกนางเนี่ยเขาชอบเล่นดินค่ะ เขาก็เลยจะเวลาลงพี่ถังไปก็จะเปลี่ยนสีเลยนะคะ ไม่ใช่ว่า อุ้ยน้องนิก ถังนี่ข้ามไว้กี่วันกี่คืนแล้วนะคะ เปลี่ยนทุกวันนะคะ เออ จะไปทางไหนล่ะ ไม่ไล่พี่วัวนะ พี่วัวเขาเยอะด้วย ระวังไปไล่พี่วัวเด้อตาอ้วน พอดีพี่วัวกำลังเข้าคอกกันค่ะแม่แม่ เอาเขาไม่ไล่พี่วัวแล้วเขารักกันแล้วค่ะ เขาไปอยู่กับตาดีกว่า นู่นไปแล้วจ้า นี่ค่ะ พี่วัวเขากำลังเดินทางกลับบ้านกันนะคะ <laughs> เข้าคอกค่ะ เข้าคอก น้องนางก็เตรียมตัวกลับบ้านเช่นเดียวกันค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านไปหาพ่อแสนสุขนะคะ กลางวันลูกนางก็จะมาเล่นที่สวนค่ะ ตอนเย็นก็กลับไปนอนที่บ้านกับพ่อแสนนะคะ ถามว่าทำไมไม่ให้น้องนางนอนที่นี่กับแม่กับน้าของเขา เอ่อ พอดีพื้นที่บริเวณบ้านเนี่ย พักอาศัยน้องช้างได้เพียงแค่สองเชือกนะคะ แม่ๆ แต่ถ้าเป็น เอ่อ เอ่อ เชือกที่สามเนี่ย จะแออัดแล้วก็จะน่าจะก่อกวนกันจนไม่ได้นอนเลยค่ะ <laughs> นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ตัวจิ๋วเนี่ยเขาไม่ยอมใครอยู่แล้วนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวพาลูกนางไปนอนกับพ่อแสนดีกว่าเนาะ อ่า จะขึ้น จะขึ้นไอ้นั่นตามคุณตาแล้วนะ แต่อ้วนระวังเด้อ ระวังถลายลงมานะ คือเห็นคุณตาขึ้นก็อยากขึ้นตามคุณตาค่ะ ขึ้นไปเอาต้นอ้อยนะคะ <laughs> แต่คุณตาด้วยความที่เขางวงยาวเนาะแม่แม่ งวงยาวตัวใหญ่เขาก้าวข้างเดียวเขาก็ขึ้นได้แล้ว แต่เจ้าแสบของเราเนี่ย ต้องไปทั้งตัวนะคะ <laughs> น้องนางไปเหยียบของตาเบิร์ดแล้วนั้น มาทางนี้เด้อ มาทางนี้เด้อ มองพี่วัวไปแล้วค่ะ เออ มองวัว มองวัวไว้ <laughs> อุ้ยน่ารักจัง มองน้องวัวไปแล้วจะก้าวขึ้นไปดีไหม ทำยังไงกันดี ไม่ไล่เขานะลูก วันนี้เป็นคนเก่งแล้ว เออ วันนี้เป็นคนเก่งแล้ว อุ้ยมาดูน้องเร็วน้องน่ารักมากเลย <laughs> น้องน่ารักมากเลย นี่คือผิวจริงตัวจริงเสียงจริงค่ะแม่แม่ อ่า อาบน้ำก็จะสวยๆประมาณนี้เลยนะคะ น้องนางเป็นช้างที่ผิวดำนะคะ จะไม่ใช่ผิวออกแดงๆเหมือนคุณตานะคะ จะเป็นช้างผิวดำแบบดำเลยนะคะ แม่ๆดำแบบดำเลยเนาะ เออ ช้างแต่ละเชือกก็จะสีผิวไม่เหมือนกันด้วยกรรมพันธุ์ของพ่อแม่เขาก็มาไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะแม่ๆนะคะ เออ มีคุณตาเขาจุ๊บค่ะ จุ๊บก้นหลาน <laughs> เขาเอ็นดูนะคะ เอ็นดูลูกนาง ไปทางไหนล่ะ ทำไมเขาติดคุณตาจังเลย ไม่อยู่กับแม่บอ อยากกลับบ้านยัง อืม หา หาทางไปไล่วัว หาทางไปไล่วัวค่ะทางนู้น <laughs> อย่าขึ้นไปไล่น้องวัวเด้อลูกเด้อ น้องวัวมาทักทายค่ะ น้องวัวนี่ก็ยั่วยวนหัวใจกันเหลือเกินนะ เออ พี่ตาแป๋วก็มองแล้วมองอีกนะคะ <laughs> อย่าพลาดนะจ๊ะ <laughs> อย่าถลายลงมานะ เจอของแท้นะ <laughs> จะขึ้นไปไล่น้องวัวแล้วดู ดู น้องนาง น้องนางไม่รู้จักเอาดอกลูก น้องนางไม่รู้จักเอาถึงดอกลูก ให้คุณตาซะ
ไอ้ไงจีน่าเนี่ยจำไอ้ไงวะ
นี่นี่มาดูน้องวัวแล้ว อู้น่ารักมากเลย
เยอะเยอะไหม
มาเร็ว มาเร็ว
มองหกครั้ง
นี่แม่แม่ค่ะ น้องวัวกี่วันเนี่ยตาอ้วน หึ น้องวัวกี่วัน
อันนี้อันนี้ก็ได้สามวันแล้วสามวัน
อ๋อ สามวันค่ะแม่แม่ ลูกตัวไหนเนี่ย ทำไมน่ารักจังเลยน้อง <laughs> แต่เอ๊ะ โอ้โห ดูสิ
เนี่ย
ลูกตัวนี้เหรอ
เออ
เฮ้ย ลูก ลูกตัวขาวทำไมเป็นสีนี้
ลูกไอ้ไอ้นั่นไงนี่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 พ่อเขานะ
อ๋อ พ่อเขาสีน้ำตาล อ๋อ เฮ้ย น่ารักจังเลยค่ะ ดูค่ะ ไปแล้ว
แล้วก็เวลาปลงกี่เวลากี่ฮะ
เอาไปทำอะไร
เวลาก็กี่
ไม่จะขึ้น จะขึ้นไอ้นี่ จะขึ้นชนน้องวัว แต่ขึ้นหา หาทางขึ้นยังไม่ได้นะคะ ยังกลัวๆอยู่ มานี่เด้อมานี่เด้อ ไปทำอะไรตรงนั้นนั่น ดูเกาก้น ไปเกาก้นแล้วค่ะ ทำอะไรตรงนั้นแอบอยู่ทำอะไรตรงนั้นนั่น น้องนางนี่ชอบอยู่
ไอ้คนบอกคนป่วยทุนเอง
กับที่เอ่อหลุมๆนะคะ <laughs> เหมือนเขาอาจจะรู้สึกปลอดภัยด้วยก็เป็นได้นะคะ เอาไปยืนเกาก้นเออปึ๊ดจำปึ๊ดปึ๊ดจำปึ๊ดแล้วพุงพุงพุง <laughs> เออไปยืนเกาก้นค่ะนี่หนูเปล่านะคะ อืม <laughs> โอ้ยเนาะ หาที่พักพิงได้แบบ <laughs> เอออยู่ตรงนั้นบอน้องนาง น้องนางอยากอยู่ตรงนั้นบอลูกดู <laughs> ชอบอยู่กับตาเพราะว่าตาไม่ทำร้ายนะคะ แต่ว่าแม่กับน้าก็ไม่ได้ทำร้ายหรอกค่ะแม่แม่แต่ว่าบางเวลาเขาก็ชกกันแรงนะคะ <laughs> บางเวลาก็ชกลำแข้งกันแรงนะคะ แต่คุณตานี่จะสไตล์อ่อนโยนมากนะคะ อ่อนโยนชนิดที่แบบว่าเออ นั่นแหละนะคะ <laughs> ไปทำอะไรตรงนั้นลูก เขาเฮ็ดอย่างนั้น
แก้เราเหรอลิงเหรอ
เอาเขานอนเขานอนหลับโอ้เขาแอบอยู่ตรงนั้นตาเอ ตาเอเอาขาขึ้นแล้วเอาขาขึ้นแล้วจะไปไล่วัวแล้ว <laughs> หนูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะโอ้หนูยกมือบอกแม่แม่หนูอยู่ตรงนี้โอเคโอเค แม่แม่เห็นแล้วแม่แม่เห็นแล้ว เห็นลูกนางไหมคะแม่แม่ <laughs> อาบน้ำมาก็เปื้อนเหมือนเดิมค่ะ อืมนี่ค่ะว่าเด็กอ้วนเนาะ เออ ตาจุ๊บตาจุ๊บตารักตารักตาจุ๊บจุ๊บน้องนางรักรักน้องนางนะน้องนางต้องไม่เป็นเด็กดื้อนะดูฉี่ตาเอ็นดูมากเลยโอ้หลานคุณตานะเนี่ยอืม ตารักรักนะคะตาเอ็นดูมาก <laughs> ดูสายตาค่ะแม่แม่ จะไปไล่วัวเด้อนี่เด้อนี่ <laughs> จะไปไล่วัวเด้อค่ะเด้อ ระวังนะตาอ้วนเดี๋ยวไล่น้องวัว พอดีน้องน้องวัวยังตัวเล็กมากเลยนะคะไม่อยากให้ลูกนางไล่สงสารน้อง
ไปไปลูกไปเยอะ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 ไปกลับบ้านไปมามา
ป้าป้าป้าล้างหน้าล้างตากลับบ้านป้าพ่อแสนคอยแล้วแหละ
มามา มา มามา
พ่อแสนคอยแล้วเอ๊ะทำไมวันนี้มาแปลกๆปกติไม่มานะ
มา
<laughs> ปกติเรียกไม่มานะคะเนี่ยล้างแก้มหน่อยตาอ้วน ผู้บ่าวเขาว่าเฮ้ยผู้สาวบ้านนี้ทำไมแก้มเป็นสีนี้ล่ะคะฮะ อ่ะอ่ะแม่เดินผ่านก่อนแม่เดินผ่านก่อนนะ เออแม่หนีหนีก่อน มา เออฉีดน้ำก่อนอาบน้ำใหม่ ต้องอาบใหม่นะคะแม่แม่ <laughs> เพราะว่าตีลังกาเก่ง โอเค เตรียมตัวกลับเอ้าอยากลงเอออ่ะอยากลงโอ้โอ้ระวังเด้อระวังเด้อ พี่ถัง save พี่ถังด้วย <laughs> น้องนางลงดีๆลูกเล่นพี่ถังดีๆเล่นพี่ถังดีๆสงสารพี่ถังนะ โอ้กระโดดขาเดียวเลยนะ จะกระโดดพี่ถังขาเดียวเลยนะ โอ้โหโชว์แม่ๆเลยท่าใหม่ท่าใหม่ค่ะ นี่ไง ปล่อยน้ำอีกแล้วเอาอีกแล้ว ตีลังกาม้วนหน้าไปเลยจ้า เนี่ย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 เอาสิเอาสิเออ โอ้ยโอเคโอเคไปไปไปพ่อจ๋าไปไปต้องกลับแล้วเพราะว่า เป็นเด็กดื้อแล้วเดี๋ยวไปไล่น้องวัวนะคะเดี๋ยวไปไล่น้องวัว <laughs> เห็นบอลดันไปแล้วค่ะ ไปไล่น้องวัวแล้ว เดี๋ยวแม่นิกเตรียมของให้ลูกนางกลับบ้านแล้วค่ะแม่แม่ วันนี้ก็มาเล่น ที่สวนนะคะ ป่ะโอเค เอาภาพไม่ค่อยชัดขออภัยด้วยนะคะแม่แม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณครับ